สวัสดีครับ ผมนักเรียนจากศิปุณเยอะๆนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการบอกเกี่ยวกับอ่าการตรวจร่างกายอย่างรวดเร็วนะครับ หรือ Initial Assess Trauma นะครับผม โดยใช้หลักการ D C A P B L S J C นะครับผม D Deformity ครับผมคือแผลผิดรูปหรือแผลหักงอนะครับผม C Contusion นะครับ แผลฟกช้ำครับ A Abrasion ครับ คือแผลถลอกครับ P ครับ Puncture ครับ หรือ penetration wound นะครับผม แผลถูกแทงหรือวัสดุปักคานะครับ B แผล burn ครับ แผลเอ่อโดนถูกเผาครับ L ครับ laceration ครับ แผลฉีกขาดครับ S ครับ swelling ครับ แผลบวมโนครับ T ครับ tenderness แผลกดเจ็บครับ I instability ครับ แผลขาไม่มั่นคงครับ C crepitus ครับ คือแผลที่เราคลำแล้วเอ่อเกิดเสียงกรอบแกรบบริเวณซี่โครงครับ ขอบคุณครับ